ลูกแม่ ลูกฟื้นแล้ว
โอ้
พ่อกับแม่เป็นห่วงลูกแทบแย่นะลูกแม่
โห
ลูกแม่
นี่
ลูกแม่
เบาๆหน่อยเบาๆเบาๆเบาๆหน่อยนะ เอาละ ลูกก็ฟื้นแล้วอย่าร้องมามามา
แม่ครับ
นี่
ไข่พะโล้ นิทานแต่ละเรื่องล้วนมีตอนจบ ตอนจบของฉัน คือคุณ เจ้าเหมียว
ลูกพ่อ หัวหน้ากองตรงให้พ่อบอกแก การสืบสวนพ่อของเสี่ยชูได้จบลงแล้วคดีความลับรั่วไหลไม่เกี่ยวกับเขารายงานการมีความรักของแกเขาอนุมัติแล้ว
iQIYI。